สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะชมความงดงามของเอ่อพิธีกรรมสรงน้ำพระพุทธรูปแล้วก็พระสงฆ์นะคะ เป็นพิธีกรรมของเอ่อวันสุดท้ายของสงกรานต์นะคะของหมู่บ้านหนองหินนะคะ ก็วันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก็จะแห่นะคะเป็นขบวนนะคะจากวัดนะคะแล้วก็ไปรอบๆหมู่บ้านนะคะ ก็ผ่านหน้าบ้านของพวกเรานะคะ พวกเราก็ได้สรง น้ำพระพุทธรูปแล้วก็สรงน้ำพระนะคะ แล้วก็ตามไปด้วยสรงน้ำผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ที่เดินมาตามขบวนแล้วก็เพื่อนๆนะคะ ที่หนุ่มสาวนะคะที่เดินมาตามขบวนนะคะ ค่ะก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นรถแห่แล้วก็เปิดเพลงนะคะ ซึ่งผิดลิขสิทธิ์นะคะ ก็ไม่สามารถจะเปิดเสียงสดๆให้ฟังได้ ก็เลยขออนุญาตใช้ ดนตรีมิวสิกที่ไม่ผิดลิขสิทธิ์นะคะ อาจจะไม่เข้ากับบรรยากาศเท่าไหร่ ก็ขออภัยด้วยค่ะ เรามี ดนตรีที่ไม่ที่ไม่ผิดลิขสิทธิ์เนี่ยมีไม่กี่เพลงนะคะ ขออภัยเพื่อนๆด้วย ก็ขอส่งความสุขนะคะ ในเทศกาลสงกรานต์ไปให้ทุกคนนะคะ สุขสดชื่นนะคะ สมหวังขอให้ทุกคนได้รับนะคะ แล้วก็ มีความสุขตลอดไปนะคะ สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ วันที่ สิบหก นี้ก็คือวันสุดท้ายของบ้านหนองหินนะคะ แต่ละหมู่บ้านอาจจะ ระยะเวลาไม่เหมือนกันนะคะ อาจจะ เจ็ด วัน สาม วัน สิบห้า วันนะคะ แต่บ้านหนองหินนี่คือวันสุดท้ายแล้วนะคะ พรุ่งนี้ทุกคนก็กลับไปทำงานนะคะ ด้วยความปลอดภัยนะคะ แล้วก็เก็บความสุขนะคะที่ได้ฉลองสงกรานต์กับญาติๆนะคะ กับเพื่อนๆนะคะ ได้พบปะสังสรรค์นะคะ ได้ ดื่มกินนะคะ อาหารอร่อยอร่อยนะคะ แล้วก็สนุกสนานกับคอนเสิร์ตต่างๆนะคะ ขับรถ ไปทำงานปลอดภัยทุกคนค่ะ โชคดีทุกคนนะคะ พบกันใหม่ ปีหน้าสงกรานต์ปีหน้านะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ